สวัสดีทุกคนด้วยครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Life in Music นะครับมิถุนายนวันที่ ยี่สิบแปด สองพันแปด นะครับ หกโมงห้าหก เฮ้ยเพิ่งสังเกตอันนี้บ้านพระเอกเป็นแบบเอ่อหลายชั้นอยู่เนี่ยอพาร์ตเมนต์บ้านมันใหญ่กว่าที่คิด เอ๊ะ อ๋อ นี่นี่คือน่าจะติวกันซะมากกว่าใช่ไหมเนี่ย อ๋อ เอ้ย ให้เดินเป็นผู้หญิงด้วย อ่าสำรวจบ้านเหรอ มีอะไรให้สำรวจอะ ให้จากแรกเลยเปียโน เปียโนพระเอกนะครับ มันต้องมีเนื้อเพลงที่พระเอกแต่งอยู่ อยากจะเห็นมากเลยไอ้เนื้อเพลงอะเอ๊ะ ลองกดก่อน นี่นายยังเก็บมันไว้อยู่อีกเหรอเนี่ย อ๋อ นี่ให้คือให้แบบให้เป็นพระเอกต่อใช่ไหม อยากจะปีมัน ใช่ มันเป็นผล มันเป็นประสบการณ์ที่กูจะจดจำจดจำไว้ ส่วนอันนี้ก็ ขอบคุณอีกครั้งนะสำหรับ playlist ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าฉันจะรู้สึกชอบเพลงนี้ได้มากขนาดนี้ อ่า It was nothing เธอจะต้องเรียกอีกเยอะเลย เจ้าลูกศิษย์ตัวน้องของฉันเอ๋ย <laughs> ปั่นดีชอบชอบข้อนี้ตอบขอตอบข้อนี้ด้วยกัน อะไรอีกอะอ๋ออันนี้เดินเอง คุณพระนั่งบนเตียงผู้ชาย ไปก็นี่มันไม่ควรเลยเนี่ย เอาละถ้างั้น คุณอยากจะเริ่มเรียนจากตรงไหนเหรอ น่าจะเรียนกันนะจะหมายถึงติว อ๋อให้เดินเป็นผู้ชาย อ่ะมันไม่ให้เราเดินด้วยซ้ำมันมันไปเองเลย <laughs> ตอนแรกคิดว่ามันจะให้เราเดินที่ไหนได้มันมันไปเองเลย ข้อสอบข้อสุดท้ายเป็นเกี่ยวกับทากิทัส บางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเยอรมนี ที่มันการเรียงลำดับของโรมและไปเยอรมนี ใช่ไล่ลำดับไปจากโรมคาเทสสามศูนย์คาเทสคืออะไรวะเนี่ยทากิทัสเป็นชาวเยอรมนี เป็นชาวชาติพันธุ์วิทยาทำงานอยู่บนดินแดนของคนใหญ่คนโตในเยอรมนี นั่นเกี่ยวอะไรกับเพลง อันนี้เป็นของนายงั้นเหรอ อะไรนะ อ๋อใช่ composition อ่า ไม่เป็นไรน่าสนใจหรอก ให้ฉันฟังหน่อยสิ ปล่อยฉันปล่อยผมไปหน่อยไม่ได้ได้ไงเนี่ย เอาล่ะ เริ่มเล่นเลย <laughs> รอบนี้มีคนฟังครับ อันนี้น่าจะตรงตามความฝันพระเอกเลยนะ มีคนเล่นให้ฟัง เอ้ยไม่ใช่มีคนฟังตัวเองเล่น โอ้โหน้าโคตรฟิน น่าหวานแหวว พระเอกมันแอบหน้าแดงอะเนี่ย จะทำไมหน้าหน้าหน้าของหน้ามันเบี้ยวคืออะไร จะบอกนะว่าจบจบไปอย่างนี้เลย ไม่น่าไวอย่างนี้นะ อ่า ปีหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ดถึงห้าสาม อิโคกิโออินทิมอินทิมี่อินทิมี่ปะชอบอะไรก็ไม่รู้อะมากดกัน อืม เล่นโอสุบ่อยๆแค่นี้ไม่น่าพลาด อืม อันนี้ อ๋อ นี่ไง นี่น่าจะเป็นเวอร์ดีนะครับ นักแต่งเพลงคนที่พระเอกชอบ น่าจะแบบเล่นให้ภรรยาฟังเหมือนกัน ภรรยาก็แบบ โอ้ เล่นเพราะจังเลย <laughs> ไม่ใช่ ก็น่าจะใช่แหละ น่าจะเล่นเพราะแล้วแบบ เอ้า ที่แท้เล่นกับนก โอ้โห นกเลย ผมผมว่าผมชอบนะครับ ไอ้พวกชีวิตวิถีชีวิตในสมัยก่อนมันดูคลาสสิกดีอ่ะ มันดูแบบเรียบง่าย ชิวๆไม่ต้องคิดอะไรมาก โอ้เกือบกดไม่ทัน อันนี้เป็นรถม้าใช่ไหมไอ้รถม้านี่คือผมอยากลองนั่งมากนะ ผมไม่เคยนั่งรถม้า มันจะหานั่งจากไหนอะประเด็นอะเอามองเมาไม่เห็น ขอโทษ มีความสุข <laughs> อ่านั่นแหละ มีความสุขครับ เดินชิวในสวนก็มา เขาเพลงคลาสสิกสมัยก่อนเขาร้องเสียงสูงมากเลยเนาะเขาแบบ มันดูเพี้ยนอะแต่มันก็ไม่เพี้ยนเพราะแบบเป็นการจงใจที่แบบ ทำยากมาก อุ๊ยอ้อ เริ่มกดยากแล้ว มันเป็นเกมในมือถืออะมันคือมันทำมาให้กดสลับมือแบบกดมือถืออะกดในมือถือแล้วผมเล่นเมาส์ไง มันก็กดไม่ได้อะ บอกมืออันนี้อะไรเนี่ยแฟนซิโอมาทูเร อ่านไม่ออกจริงๆครับ มันมันหวัดมาก มันไม่ใช่หวัดอะไอ้ไอ้โน้ตเพลงเนี่ยบัง เป็นเพื่อนหรือเปล่า อันนี้ภรรยาแล้วก็ ภรรยาเบอร์ดีนะครับ คือทางตัวเกมเขาเขาพยายามที่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเวอร์ดีนะครับ ดูดูเหมือนจากหน้าเกมเนี่ยที่ผมเคยไปอ่านมานะ ผมอ่านตรงหน้าเกมเขาเขียนเหมือนประมาณว่าเฉลิมฉลองให้แก่เวอร์ดีนะครับ ก็น่าจะเป็นเหมือนประมาณ ทำเกมนี้มาเพื่อระลึกถึงคนที่ชื่อว่าเวอร์ดีนะครับ ที่เป็นนักแต่งเพลงในสมัยก่อนนะครับ ก็ โอเค ก็น่าจะต้องปรับปลื้มนะมีเกมเนี้ย <laughs> พ่อกลับมาเห็น อุ๊ยขอโทษนะที่มารบกวนที่มาขัดจังหวะ <laughs> พ่อนี่คือซีเวีย นี่คือเปาโลพ่อของผมเอง ยินดีที่ได้รู้จักคุณมากๆเลยค่ะเปาโล ให้หนูช่วยวางของไหมคะ ไม่เป็นไรหรอกลูก เดี๋ยวพ่อทำเอง เด็กๆ ตอนนี้เดี๋ยวจะทำมื้อเย็นให้นะ ทำไมถึงไม่มากินข้าวกับเราหน่อยล่ะ ซิเวีย ฉันและลูลูก็อยากให้มากินข้าวด้วยกันนะคือคืนดี เหมือนกับที่ไมสโตรจะต้องจะต้องอยากแน่ๆเอาไมสโตรน่าจะเป็นนามสกุลของพระเอกป่ะไมสโตรน่าจะต้อง จะต้องอยากให้กินแน่ๆเออก็ใช่ครับถ้าหาก ถ้าหากเธออยากกินด้วยนะ แน่นอนสิ ทำไมจะไม่อยากข้าวฟรี เฮ้ยปกติเวลาหมาชื่อซีเวียเขาเป็นคนเลี้ยงแมวนะปกติถ้าหมาแบบ เจอคนเลี้ยงแมวเขาน่าจะดมกลิ่นแปลกๆนะอันนี้คือให้เล่นแบบแบบง่ายๆไปอ่ะมันดูไม่เหมือนจริงเท่าไหร่ ไหนดูซิว่านี่ใครเอ่ย ปาตีนะจะป่าน้อยแกชื่ออะไรเอ่ยนี่ เธอชื่อเราเราลูดี้เป็นเพื่อนเรา แล้วก็สำหรับพ่อของผม เธอพิเศษกว่านั้น ถ้าหากคิดจะ ถ้าหากคิดอย่างนั้นแล้วก็ช่วยไปหั่นหัวหอมให้แทนเถอะ หั่นเป็นชั่วโมงเลยนะไปหั่นแบบไปหั่นให้แหลกอะ ได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูจะช่วยเอง ตอนเขาเล่นเปียโนเนี่ยเขารู้เลยนะว่าเขาจะต้องกดปุ่มยังไงใช้มือยังไง แต่ตอนหั่นหัวหอมเนี่ยไม่ได้เรื่อง โดนพ่อแซะ <laughs> พ่อแซะเลย บอกว่าหั่นหัวหอมไปชั่วโมงนะครับ หั่นแต่ละลูกที่ใช้เวลาเป็นชั่วโมง อ่า เมื่อกี้พ่อบอกนะครับว่าซีเวียถ้าหากคิดอยากจะกินข้าวด้วยก็แบบให้มาช่วยหั่นหัวหอมให้หน่อยเพราะว่าแอนโทนิโอเนี่ย หั่นหัวหอมที่หั่นไปชั่วโมงนะครับแต่ละลูกแต่ละลูกแต่เวลาเล่นเปียโนนี่กลับใช้มือสะโคตรพิวนะครับ ก็อาจจะมีแปลติดขัดแต่แปลมั่วๆบ้างขออภัยนะครับอ่าน้ำตาไหลเลย <laughs> อันนี้ไม่ได้ซึ้งใช่ไหมอันนี้คือหั่นหัวหอมเนาะ ทำไมทำไมมอง ทำ <laughs> ไมมอง อ้าวหน้าแดงเฉย อ่า มีกระดุมกริ้มก้อม เก้าอี้มีสี่ตัว ถ้างั้น เธอก็เป็นนักร้องใช่ไหม เยี่ยมไปเลยแหละ นี่เธออยู่ในวงหรือเรียนอยู่ล่ะ เธอทำอะไรงั้นเหรอ พ่อถามให้เขาถามเลยก็พอแล้ว ใจเย็นนะ หนูเริ่มร้องเพลงมาตั้งแต่สามสี่ขวบค่ะ อยู่ในวงอินดี้ร็อก แล้วก็ใช่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้ก็ให้แอนโทนิโอช่วยติวหนูอยู่เหมือนกันค่ะ อินดี้ร็อกงั้นเหรอ อืมอินเดียร็อก อินดี้ครับมันเป็นคำย่อสั้นๆของ Independent ที่แปลว่าการเป็นอิสระครับพ่อ อ๋ออย่างนี้นี่เองน่าสนใจน่าสนใจ เธอรู้อะไรไหมเมื่อตอนที่ฉันยังอายุเท่าเธออยู่อ่ะฉันก็เคยมีวงเหมือนกันนะ พ่อครับอย่าอย่าพูดเรื่องนั้นเชียวนะ ใช่แต่ว่าแล้วก็ cover เพลงที่โคตรอะไรนะ cover เพลงได้เก่งมากเลยในพาม่านะครับเป็นวง cover นะครับ เป็นวงแนวไหนเหรอคะ แนวร็อกเหรอคุณเล่นแนวอะไรกัน อืมก็น่าจะเป็นแนวคลาสสิกแหละใช่แนวคลาสสิก ลึกลงไปสีม่วงเลสอันนี้จะเป็นเนื้อร้องนะครับก็ก็เดี๋ยวผมจะร้องแล้วกันแบบ Deep Purple Led Zeppelin Rolling Stone Black Sabbath พ่อผมบอกแล้วไงว่าจัดได้เริ่มร้องเพลงเลย ทีนี้เขาก็จะไม่หยุดแล้วแหละ แต่ว่ารู้ได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องวงล็อกนะ มันน่าจะเป็นสไตล์ที่บอกกับฉันเลยแหละ นั่นแหละเสียงดนตรี ด้วยความเคารพทั้งหมด ของความล็อกของเธอ แต่ว่าหนูก็เคยฟังนะ พอดีออก ดนตรีบางดนตรี ไม่สิเพลงบางเพลง มันก็เล่าถึงประวัติศาสตร์ อ่ามีให้เลือกกินข้าวลุกได้ไหมคือกินอย่างเดียวเลย กินนะครับกินกินแบบไม่ต้องสน พ่อปั่นดี ใครรู้บ้างบางที เกี่ยวกับดนตรีอาจจะมีวีวันดี้อยู่ที่นี่ด้วยนะ วีวันดี้คือมันค่อนข้างงงนะครับเกี่ยวกับเรื่องเรื่องประวัติศาสตร์วันหนึ่ง ที่เล่าถึงประวัติศาสตร์ ในประวัติศาสตร์มีศิลปินตั้งมากมายที่ควรจะจดจำไว้ แล้วนายยังเล่นอยู่ไหม เอ้ยไม่ใช่แล้วคุณยังยังเล่นดนตรีอยู่ไหมคะ ไม่ไม่ ฉันไม่ได้เล่นมาเป็นปีแล้วปีเล่าแล้วแหละไม่มากก็น้อยตั้งแต่ที่เขาเกิดมา ตอนนี้ฉันไม่แม้กระทั่งที่จะรู้แล้วว่าจะดีดกีตาร์ยังไงหรือถือกีตาร์ยังไงดีอะ โอ้ หนูขอโทษด้วยค่ะเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับวงของคุณเหรอคะ เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอก็แค่เมื่อพอเราโตขึ้นแล้วเราก็มีครอบครัว แต่ก่อน เราได้ทำตกลงข้อตกลงเกี่ยวกับความฝันของเราว่า เราจะ เล่นดนตรีในทุกๆวันของชีวิตไม่มีวันจาก ในปีนั้นเราไม่มีแม้กระทั่งห้องซ้อมดนตรีด้วยซ้ำ คุณเคยตัดสินใจที่อยากจะกลับมาเล่นอีกครั้งไหม ไม่ล่ะ ไม่ มันไม่ใช่สำหรับฉันอีกต่อไปแล้ว จริงๆ ฉันมีความสุขนะ ที่มันเป็นอดีตนะ มันเป็นอดีตที่พิเศษเลย และมันก็จะต้องเป็นแรงผลักดันให้กับเจ้าหนูคนนี้แน่นอน เจ้าหนูคนใส่แว่นเนี่ย ถึงแม้ไอ้เจ้าหมอนี่มันจะเคยแต่ฟังแต่เพลงเก่าๆก็ตาม <laughs> อ๋อ อ่า จริงสิ จะว่าไปแล้วซิลเวีย อย่าถือสาพ่อเลยนะ ถ้าหากรู้สึกเกี่ยวกับดนตรีแล้วแล้วก็บางที ในชีวิตของของเธอวันหนึ่งแล้วก็เธอจะต้องตามหัวใจของเธอไป แล้วก็ตามไปบนถนนของนั้นของเธอ เสียงดนตรีมันจะเป็นสหายของเธอ มันจะไม่มีทางทอดทิ้งเธอเด็ดขาด เว้นแต่ว่าเธอจะยอมแพ้กับมัน นั่นแหละผลที่จะตามมา แต่ว่าครอบครัวของหนูนั้นเขาไม่คิดแบบที่คุณคิดนะ เขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยจะมั่นคงอ่ะ ฉันเข้าใจ พ่อของฉันเองก็เหมือนกัน เขาก็คิดแบบนั้น แต่ว่าตอนนี้ ฉันกลายเป็นพ่อในครอบครัวไปแล้ว เพราะฉะนั้นฉันก็ไม่สามารถที่จะให้คำแนะนำที่แตกต่างไปจากนี้ได้กับเธอหรอก ให้ได้แค่นี้ ขอบคุณค่ะเปาโล หนูรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย ไม่เป็นไร ยินดีต้อนรับเสมอจ้าที่รัก แต่ว่าขอโทษนะ ขอไปทำธุระแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวฉันจะเริ่มเก็บตัวแล้ว เอ้ย เก็บตัวแล้ว เพราะฉะนั้น ก็ ลีกซูน แต่ The Champion League ซูน ก็นั่นแหละ ก็คงรู้กันใช่ไหมว่าจานมันไม่ล้างตัวเอง อยากให้ผมช่วยไหมครับ ไม่ไม่ จริงๆก็อยากแหละ แต่ว่านะ พาหมาไปแล้วก็ อย่าลืมเตะก้นมันอ่ะ ครับ มาเร็ว ไปกัน เร็วๆ ให้เอาพาหมาไปเล่นใช่ไหม เดี๋ยวฉันไปด้วย เสียงอะไรวะเนี่ย อ่ะ โอเค งั้นเราจะเริ่มเรียนต่อจากที่เราเรียนถึงเมื่อกี้นะ โอเคไหม ตั้งแต่ที่เริ่มใช้ได้สิ ก็ถ้าว่างั้นก็ โอ้เสียงเก็บโต๊ะโคตรดัง <laughs> ให้พาหมาไปด้วยเพราะกลัวกลัวหมากลัวนะครับ เอ๊ะอันนี้เมื่อกี้ผมแปลผิดนี่ไม่ใช่เรื่องเรียน โอ้ my god ผมอ่านไม่ครบ ควรอ่านให้ครบนะผมผมแปลผิดน่าจะหมายถึงให้พาหมามาเดินเล่นแล้วก็ น่าจะเหมือนแบบว่าเริ่มจากตอนไหนดี นี่ขนาดนายเป็นนักเปียโนนะแต่ว่านิ้วนายก็ไม่ได้ละไม่ได้ยาวมากเหมือนกันนะเนี่ย ก็ก็จริง ยาวแค่นี้เอง ทั้งที่เป็นนักเปียโน อะไรเราเรา ใจเย็นลูกใจเย็น <laughs> หมาหมาแบบจะเดิน รีบๆจุงจะเดิน โอ้ นี่จริงๆแล้วก็เป็นเมืองที่ค่อนข้างน่าอยู่นะ มันอาจดูมีรอยแบบรอยขีดเขียนแต่มันดูสะอาดกว่าที่คิดอะถ้าเอาตรงๆ เป็นนักเปียโนที่มือไม่ยาวเหรอ นิ้วไม่ยาวจริงๆแล้วนักเปียโนนี้การที่มีนิ้วยาวนี่เป็นข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งเลยนะมันจะสามารถทำให้กดคอร์ดยากๆได้ง่าย ไงก็แล้วแต่นะ ผมหวังว่าพ่อของผมจะไม่ถามคำถามที่น่ารำคาญเกินไปสำหรับคุณนะ ไม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลย พ่อของนายนี่เป็นคนดีมากเลยแหละ เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องเกรงใจอย่างนั้นก็ได้ เออคุณหมายถึงผมทำตัวไม่ดีอย่างนั้นเหรอ ไม่ไม่ไม่ นายแค่นายแค่แตกต่างอะ แปลก ใช่ ผมเข้าใจละ ไม่ฉันหมายถึงในทางที่เป็นด้านบวกนะมันเป็นแค่การเปรียบเทียบ อ๋อ เป็นเฮดจังสัน แล้วหมา หมาจ๋า <laughs> เก็บเก็บขี้หมาอ๋อ เอ่ม คุณรู้อะไรไหม เอ่อเธอรู้อะไรไหม ผมมีความสุขนะ ที่วันนั้นพวกเขาทำเสื้อผมเปียกแต่ตอนเช้า ทำไมไงงั้นน่ะ ก็เพราะว่าถ้าหากมันไม่เกิดขึ้นแล้วก็ ผมอาจจะไม่มีวันได้คุยกับคุณก็ได้ แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ทำไมถึงไม่มาดูคอนเสิร์ตฉันในสัปดาห์หน้าหน่อยล่ะ ฉันอยากจะลองให้นายมาดูนะเอ้ยฉันอยากจะให้นายลองมาดูนะ แล้วก็ใส่ชุดเก่าในวันนั้นที่นายใส่มาด้วยล่ะ เพราะว่าพวกนั้นทำเสื้อชั้นเปียกมา อะไรนะทำเสื้อเสื้อชั้นเปียกเปียมามากกว่าครั้งหนึ่งแล้ว ตอนที่ฉันเต้น ถ้าหากฉันรู้แล้วก็ฉัน ถ้าหากผมรู้แล้วก็ผมน่าจะ รักษาระยะจากเขาหน่อยแหละระยะจากเขานะครับ แต่ว่าแต่ว่าฉันอยากให้นายอยู่แถวแรกนะ เอ่อผมไม่รู้สิ แอนโทนิโอ อย่าทำให้ฉันต้องขอร้องโอเค ก็ได้ครับก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะอยู่แถวแรกเองครับแถวหน้านะโอเค นั่นแหละค่ะที่รัก เราจะต้องสนุกกันแน่นอนฉันสัญญา งั้นก็แล้วแต่ เราควรที่จะกลับกันได้แล้วมันก็ดึกแล้ว ทาติคัตเอ้ยอะไรทาซิทาติทาคิตัส น่าจะกำลังรอเราอยู่ ได้ครับไอสโตร โดนลากกลับไปเรียน ฟังนะข้อนี้ทำอย่างนี้มันเกี่ยวกับอย่างนั้น โอ้โหยุ่งยากจังเลยอ่ะ แล้วก็จบบท เอ๊ะ เอ๊ยยังไม่จบเหรอ โหบทนี้ยาวอยู่เหมือนกันนะ ฝันดีละฝันดีค่ะคุณเปาโลแล้วก็ฝันดีนะลูลี่ แล้วก็อย่าลืมบอก ฝันดีเขาทั้งสองแทนฉันด้วยล่ะ ได้เลยครับ วันนี้ฉันสนุกมากเลย ฉันไม่รู้สึก เหมือนอยู่บ้านอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว ฉันรู้สึกเหมือนมันเป็นครอบครัวจริงๆ วันนี้ผมก็สนุกมากเหมือนกัน ยังไงก็แล้วแต่ถ้าหากเธออยากจะมาอีกแต่ก็ผมยินดีต้อนรับเลยนะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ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  อันนี้ เอ๊ะ เขินนะ อ๋อ ถ้างั้นมาเจอกันครั้งหน้านะไมเอสโตร ครับ เจอกันครั้งหน้า ฉันอยากจะได้ยินนายเล่นเปียโนอีกครั้งจัง เอ้ยไม่ใช่ฉันอยากจะได้ยิน เพลงอื่นๆอีกจัง เพลงของเวอร์ดีเหรอ ของนายต่างหากแล้วจะโง่ ทำเพลงเรื่องของนายมาสิ ถ้าหากนายมีเวลานะ ราตรีสวัสดิ์ หน้าแดงไหมหน้าแดงไหม คิดว่าไม่น่าจะเหลือนะน่าจะแดงแจ๋ตอนเนี้ย น่าน่าจะน่าจะแจ๋ แจ๋เปล่าลูก แอนโทนี อยากห่มผ้าให้พ่ออย่างเดี๋ยวพ่อแบบ นอนงี้นี่ไม่สิเป็นหวัดสูงนะไม่ดีนะครับพ่อ พ่อเขาเก็บครัวเสร็จยังอ่ะ จะได้ดูช่วยเก็บ เอ่อ ดูเหมือนว่าจะเก็บดีแล้วนะ จริงๆผมแอบอิจฉาแอนโทนิโอนะเขามีพ่อที่ดีมากคือจริงๆพ่อผมไม่ไม่ได้ดีอย่างเงี้ย ก็นะครับคือคนเราเลือกเกิดไม่ได้ ผมอาจจะมีแม่ที่ดีแต่ว่าผมสำหรับผมพ่อผมนี่ค่อนข้างเป็นนรกสำหรับผมเลย ปิดไฟดีไหมจะได้แบบประหยัดไฟ เลือกอะไรไม่ได้เลย ปิดผ้าม่านงั้นเหรอ แต่ถ้าเล่นเปียโนตอนนี้พ่อน่าจะด่า เอาล่ะ ปิดผ้าม่าน นี่เสียงเวสป้าผู้หญิงใช่ไหม เอาไม่ใช่ปิดผ้าม่านเหรอส่องนอกหน้าต่างนะครับเวสป้าของซิลเวีย ซิ่งซิ่งซิ่งเอาไม่ซิ่งนะครับยังยังพอช้าอยู่ เขินไหมเขินไหม แดงไหมครับแดงไหมครับ ไม่แดง อย่างน้อยก็ควรไปปิดไฟให้พ่อก่อนไหม ราตรีสวัสดิ์ ทำไมฉันถึงได้โง่ขนาดนี้เนี่ยทำไมกัน นั่นมันเป็นเวลาที่โคตร perfect เลยนะ ทำไมฉันถึงได้ไม่เคยคว้าโอกาสได้อย่างนี้กัน ไม่ไม่ ฉันจะต้องไปที่คอนเสิร์ตฉันจะฉันตัดสินใจแล้ว คอนเสิร์ต เพลงอ่ะเพลง เฮ้ย playlist อย่างนั้นเหรอ พ่อจะด่าไหมเนี่ย เล่นก่อนเลยกัน โอมพ่อจงอย่าด่าหนูเลย <laughs> หนูขอโทษแต่หนูจีบหญิงอยู่ จริงๆเป็นเรื่องราวที่สนุกนะเกมเนี้ย นี่คือเขียน playlist แต่งให้ผู้หญิงเลยใช่ไหม จบบทที่ห้า ยอดใช้ได้เลยครับเรียกว่า ค่อนข้างดีเลย ธันวาคมที่สาม สองพันแปด โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอพักไว้เพียงเท่านี้นะครับก็คือ อ่าคลิปนี้ผมอาจจะมีใช้การตัดต่อเพิ่มนะเพราะว่ามีหลายช็อตที่ผมแปลผิดแล้วก็ อ่าผมมีที่แบบว่าผมโดนเรียกตัวเป็นกระทันหันนะทำให้ผมแอบแอบ โอเคครับก็คลิปนี้ผมอาจจะมีการตัดต่อแต่งตกแต่งเสริมลงไปหน่อยนะเพราะว่าคลิปนี้คือผมแบบแปลค่อนข้างผิดเยอะแล้วก็ผมนั้นมีแบบช็อตที่ผมโดนเรียกตัวไปทำนู่นทำนี่นะครับก็เลยมันก็เลยทำให้มันไม่ต่อเนื่องนะเพราะฉะนั้นก็จะมีการตัดต่อเพื่อให้คลิปมันกระชับมากขึ้นนะครับก็ต้องขออภัยถ้าหากคุณผู้ชมจับได้ว่าคลิปมันไม่ smooth หรืออะไรนะครับก็ต้องขออภัยเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับขอให้มีความสุขกับคลิปของผมแล้วเจอกัน